เออท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมเนี่ยจะได้มีแรงฮึดทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ขอบคุณครับ ลากสังขารสิบเปรียบเทียบว่ามีคนต้องการวิ่งแข่งกันระยะทางร้อยเมตร โดยที่เส้นชัยที่เดียวกัน เด็กน้อยคนนี้เริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเมตรแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เด็กคนนี้สามารถเอาชนะหลานเฟิงได้ทั้งที่อายุไม่ถึงสี่ขวบเลยก็ตาม มันคงจะยากสักหน่อยที่จะเอาเด็กคนนี้มาเป็นศิษย์ สูดหายใจเข้าลึกๆ เมื่อวานข้าสัมผัสได้ถึงว่ามีคนที่จะตาต้องกันกับข้าอยู่ในภูเขานี้ ดังนั้นข้าจึงมาเพื่อหาเขา แต่ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เจอตัวเขาในหมู่บ้านเล็กๆเช่นนี้ สหายเต๋าเขาคือคนที่ท่านพูดถึงงั้นหรือ เดิมทีข้าก็สับสนว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่เมื่อได้เห็นเด็กคนนี้ข้าก็เข้าใจโดยทันที ข้าขอเล่าให้ท่านฟัง ครั้งหนึ่งข้าเคยมีลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจ แต่เขาไม่สามารถสยบปีศาจภายในใจได้ เขาจึงล้มเหลวในการฝ่าวิกฤตสูตรมรรคาและสิ้นชีพลง และกลับคืนสู่ทะเลแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ข้าตามหาลูกศิษย์ที่กลับชาติมาเกิดของข้าโดยตลอด หวังว่าจะเชื่อมความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ได้อีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายร้อยปีในที่สุดข้าก็พบเจอ จ้อง ท่านกำลังบอกว่าเด็กคนนี้คือศิษย์ที่กลับชาติมาเกิดของท่านงั้นหรือ ยังไงก็ชายคนนี้เป็นผู้บ่มเพาะแม้ว่าจะมีพลังฉีระดับสามแต่เขาก็ถือเป็นผู้บ่มเพาะที่มีความสามารถ เขาซ่อนออร่าของเขาจากข้า แต่ตอนนี้พลังของเขากลับผันผวนเพราะสงสัยในตัวข้า นี่ข้าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโจรลักพาเด็กหรือไง ชิงเฟิง เจ้าต้องการกลับเข้าสู่ใต้ปีกของข้าหรือไม่ อย่าอย่างชื่อ ไม่ใช่ชื่อของข้า ข้าชื่อฉินเฟิง และข้าไม่อยากจะไปจากหมู่บ้าน ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เจ้ายังไม่ได้ปลดล็อกความนึกคิดและยังจำเรื่องราวในชีวิตก่อนไม่ได้ ข้าจะไม่บังคับเจ้า อย่างไรก็ตาม โชคชะตาบอกว่า เรื่องของเรามันยังไม่ถึงจุดจบ ในอีกสักวันเราจะได้พบกันแน่นอน ข้าจะทิ้งยันต์นี้ไว้ให้เจ้าเพื่อใช้ปกป้องตัวเอง เมื่อมีอันตรายขว้างยันต์นี้ใส่ศัตรูของเจ้าและมันจะปกป้องเจ้า ลาก่อน เราจะได้พบกันเมื่อชะตาต้องการ เฮ้ย โล่งอกไป บุรุษคนนั้นมองข้ามข้าและข้าไม่อาจมองเห็นระดับการบ่มเพาะของเขาได้เลย บางที เขาอาจจะเป็นผู้บ่มเพาะระดับก่อตั้งรากฐาน หรือไม่ก็ระดับแก่นทองคำ เกือบจะความแตกซะแล้ว แต่ข้าต้องหาทางเข้าไปในหมู่บ้านศิลาอีกครั้ง ประโยชน์ลับของระบบ ตราบใดที่ไม่ผีผามท่านจะถูกมองว่าเป็นมนุษย์ธรรมดา แม้แต่ผู้บ่มเพาะที่มีระดับมากกว่าก็ไม่สามารถมองเห็นท่านได้ นี่คือฤดูล่าสัตว์งั้นหรือ เมื่อเทียบกับหมู่บ้านหมาป่า ทางนี้ดูรื่นเริงกว่าเยอะเลย ทักษะเคลื่อนที่ล่องหน สามารถซ่อนร่างกายของท่าน ตราบใดที่ท่านไม่ผลีผลามจะไม่มีใครเห็นท่าน ราคาหนึ่งร้อยแต้มแลกเปลี่ยน ถ้าปฏิเสธสหายเต๋าผู้นั้นจะไม่เป็นปัญหาหรือไม่ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเสี่ยวปู้เตี้ยนจะเป็นลูกศิษย์ที่เขาที่กลับชาติมาเกิดของสหายเต๋าผู้นั้น ตอนแรกข้าก็คิดว่าสหายเต๋านั่นคือคนของสมาชิกตระกูลซื่อที่กำลังช่วยซือเทียนอี้ หรือใครบางคนที่มาจากตระกูลยู่ของญาติซือเทียนอี้ และมาที่นี่เพื่อกำจัดเสี่ยวปูเตี้ยน เสี่ยวปูเตี้ยน แต่ตอนนี้ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น เสี่ยวปูเตี้ยนพิเศษตั้งแต่เกิด เขาเกิดขึ้นมาระดับก่อตั้งรากฐานแล้ว นอกจากนี้เขาก็เป็น เขาก็มีรากเหง้าของเต๋าที่เคยสั่นคลอนโลกในตำนาน มีความเป็นไปได้ว่าเขาคือศิษย์ที่กลับชาติมาเกิดของสหายเต๋าผู้ยิ่งใหญ่คนนั้น โชคร้ายที่รากฐานเต๋าสูงสุดของเขาถูกขโมยไปโดยซื่อถือเอี้ยน พวกเขาต่างเป็นลูกพี่ลูกน้องสายเลือดเดียวกัน ไฉนเขาถึงได้โหดเหี้ยมเช่นนี้ ณ เวลานั้นเสี่ยวปูเตี้ยนอายุยังไม่ได้หกเดือนเลยด้วยซ้ำ เขาช่างน่าสงสารจริงๆ ยังไงก็ตาม ข้าสัญญากับพ่อเขาไว้แล้วว่าจะดูแลเสี่ยวปูเตี้ยนเป็นอย่างดี นอกจากนี้เรายังก็ไม่ทราบที่มาของสหายเต๋าคนนั้น ควรระวังเอาไว้ก่อนจะดีกว่า เจ้าและข้าคือสองคนที่รู้ภูมิหลังของเสี่ยวปูเตี้ยน เราจะเปิดเผยเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอันขาด ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อเสี่ยวปูเตี้ยน ไม่แปลกใจเลยที่รากสังขารของเด็กคนนั้นไปสู่ระดับสูงสุดได้ อย่างไรก็ตาม รากเต๋าของเขาได้ถูกขโมยไป ทำไมรากสังขารถึงยังเป็นสิบ เป็นไปได้ไหมว่ารากเต๋าของเขาสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ นั่นหมายความว่าเขาคือตัวละครระดับจักรพรรดิดีนี่เอง ฟู การเป็นปู่ของใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสินะ นั่นคือการกำเนิดของสมบัติที่หมู่บ้านหมาป่าพูดถึงกันหรือ นี่ต้องเตรียมไว้แล้ว เสี่ยวปูเตี้ยนสินะ โชคระดับแปด แม้จะไม่สุด แต่ก็ดูถูกไม่ได้เลย โชคดีจัง ดูเหมือนว่าข้าจะมาถึงเป็นคนแรก ฮึบฮึบ ปึ้ง สมบัติอยู่ข้างในจะเป็นยังไงกันนะ นี่มัน วิชาอัศนีเก้าสวรรค์ทำงานโดยอัตโนมัติ ข้าคือเทพแห่งสายฟ้า ผู้ทรงสายฟ้าแห่งสวรรค์และโลก ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าข้าสามารถควบคุมสายฟ้านี้ได้ ตื่นขึ้น นี่มัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีข้อมูลของมันอยู่ในระบบซื้อขาย หยกจันทราสายฟ้าสวรรค์ ไม่คิดเลยว่ามันจะมีราคาถึงสองพันแต้มแลกเปลี่ยน นี่คือไอเทมที่หายากยิ่ง ต้องใช้สายฟ้านับพันโจมตีหินก้อนเดียว อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดโอกาสหนึ่งในร้อย มีพลังสายฟ้าปริมาณมหาศาลและเป็นของล้ำค่าสำหรับผู้ฝึกวิชาอัศนีสายเต๋า ศิษย์รักของข้า นี่ถือว่าเป็นของขวัญกำนัลเล็กน้อยแล้วกัน ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี เมื่อจะถึงเหมือนจะถึงเวลาที่ทั้งสองหมู่บ้านจะมากันแล้ว หยกจันทราสายฟ้าสวรรค์ถูกเอาไปแล้ว ผลึกสีม่วงนี้ได้รับการหล่อเลี้ยงจากหยกจันทราสายฟ้าสวรรค์มาอย่างยาวนาน มันก็เป็นสมบัติหายาก เอากลับกันเถอะ อย่างที่คิด หมู่บ้านศิลามาถึงก่อนจริงด้วย เหมือนคนของหมู่บ้านหมาป่าจะไม่มีเหลืออะไรเก็บได้เลย พวกเขามาช้าไปก้าวหนึ่ง หมู่บ้านศิลา ต้องเอามันไปแล้วแน่ๆ ไปหาพวกมันกันเถอะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าขึ้นมาหาความรู้บนภูเขาน่ะ แต่ดันหลงซะได้ อย่าสร้างปัญหาให้พวกเราแล้วกัน งั้นข้าขอตามไปด้วย เหลาเฉิน ตั้งแต่เด็กคนนั้นปรากฏขึ้นตัว สามปีก่อนเด็กก็ไม่ได้อยู่ข้างนั้นอีกเลย สองคนนี้ดูแปลกๆ เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้มันอาจจะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ สักที่ในภูเขา หากเป็นเด็กนั่นจริงๆ เราค่อยจบชีวิตมันลง จะเป็นการดีที่สุด หากทิ้งมันเอาไว้จะเป็นปัญหาให้นายน้อยเอาได้ เราลงมือเองไม่ได้ ถ้าเราทิ้งร่องรอยไว้ คนในตระกูลซื่ออาจจะมีปัญหาเอาได้ ไม่มีอะไรต้องกังวล เรามีแพะรับบาปอยู่ตรงหน้าแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าโทษไปตกที่ตระกูลยูก็ถือว่าเป็นโชคของเรา พวกมันสื่อสารกันด้วยมานางั้นหรือ คนธรรมดาไม่มีทางได้ยินแน่ ยังไงก็เถอะ พวกผู้ใช้วรยุทธ์ของหมู่บ้านหมาป่า มีแต่ไปเป็นค่าประสบการณ์ให้เสี่ยวปู่เตี้ยนเท่านั้น โชว์สนุกสนุกกำลังจะเริ่มแล้ว